สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จัดรถสวยให้อีกแล้วนะสวยจริงนะคันนี้สวยจริง ๆ เลยนะ ผมไม่ได้มุกไม่ได้โม้ด้วยนะ เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะไปรับมา แล้วกลับมาช่วงประมาณ6โมงแล้วนะครับ ก็ได้ All New Toyota Camry นะครับ คันนี้คือ 2.5 รุ่น G นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ ปี 2019 ปี 2019 สีขาวมุกนะครับ ค่าตัวนะผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ นะ799,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ 2.5 รุ่น G ใครที่กำลังมองหานะ ผมบอกเลยว่าโคตรสปอร์ต ปลายท่อคู่รถโคตรสวยนะ สีขาวด้วย นะครับ เลขไมล์อาจจะอยู่ที่ประมาณ170,000นะเลขไมล์170,000แต่ได้ตัวเครื่องยนต์ 2005 รุ่น G นะเครื่องยนต์ 2005 รุ่น G นะครับรถสวยๆ สีขาวมุกนะครับ อันนี้คือสภาพคือวิ่งผ่านน้ำมานะครับ แค่ล้างน้ำมาอย่างเดียวนะครับ มาถ่ายรูปเข้าใหม่นะวันนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิวเลยนะ 2.5 รุ่น G คันนี้คือเบนซินล้วนนะครับตัวความสปอร์ตของเขาคือเรื่องดีไซน์นะครับล้อแม็กนะครับ แล้วก็ตัวภายในนะครับ แล้วก็ที่ได้ปลายท่อคู่นะครับ ตัวกระจังเขาก็ต่างจากตัวอื่นนะ ตัวกระจังเขานะจะเป็นสีดำนะครับ gloss high black นะครับตัดกับสีกันชนที่เป็นขาวมุกนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างที่เป็นสีเทา ระบบส่องสว่างด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นตัว projector lens นะครับ พร้อม daytime running light นะครับ นะอันนี้คือสีเดิมเลยนะ เดี๋ยวรถอาจจะต้องมีส่งเก็บงานนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเนี้ย พวกเม็ดหินพวกเนี้ย นะมีแค่นี้เลยนะครับ รถสวยจริงนะ หน้าข้างกลางหลังเดิมหมดนะครับคันนี้รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับ ยางปี 2024 ยางปี 2024 นะครับ แม็กโคตรสวย แม็กตัวนี้นะครับ อยู่ในตัวที่เป็น 2.5 แล้วก็ตัว อะไรนะไฮบริด ที่เป็นตัว Luxury นั่นเองนะครับ ที่เป็นตัวชุดแต่ง Modellista นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็มีตัว blind spot มี blind spot มาให้นะครับ กระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มมาแล้วนะ คันนี้เบอร์ 80 คันนี้เบอร์ 80 นะครับ มีตัว blind spot มาให้เรียบร้อยนะครับ นะรถสวยๆ กุญแจ keyless นะครับ กุญแจ keyless นะรถสีขาวมุกดิสเบรก4ล้อนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับ ยางกู๊ดเยียร์เลยนะ รถสวยๆ ดูครับ สีขาวมุกครับ ปลายท่อออกคู่เห็นไหมครับ โคตรสปอร์ต ถ้าใครเล่นแคมรี่โฉมนี้นะ ผมแนะนำเลย 2.5 นี่คือที่สุดละ เอาจริงๆนะ ประหยัดน้ำมันกว่า 2.0 รุ่น G อีกนะ 2.5 นะครับ ผมแอบกระซิบนะถ้าไม่เชื่อดูข้อมูลได้เลยนะครับนะผมทำการบ้านมาอย่างดีสำหรับแคมรี่โฉมนี้นะครับ ด้านท้ายเนี่ยไม้ได้ change ใหม่หมด นะครับ แล้วก็คาดหลัง นะจากที่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตัวนี้คาดหลังก็จะเป็นสีขาวนะครับ ปลายท่อออกคู่ไฟทับทิมมีให้ เซ็นเซอร์หน้า 2 เซ็นเซอร์หลัง 4 นะครับ คันนี้เป็นป้ายแดงมือเดียวนะครับ Toyota K Motor เลขไมล์เพียง 170,000 เท่านั้นนะ 175,000 มั้ง เลขไมล์นะผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ แต่อันนี้ให้ดูดีไซน์โครงสร้างรอบๆนะครับ ว่าตัวรถนะครับ ไม่มีกระทบไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเลย นะครับ รถสวยจริงนะรถสวยจริง ฝาท้ายก็จะมีค้ำโช้คมาให้ มีค้ำโช้คมาให้ นะรถปิ๊งๆเลยนะครับซีลเซิร์นทุกอย่างเดิมหมดเนี่ย เดิมหมดนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเห็นไหม หัวน็อตไม่มีแกะเดิมกริบเลยนะครับแล้วก็ พวกล้ออะไหล่ต่างๆนะครับบล็อกนะทงเครื่องมือ นะตัวปั่นแม่แรงอะไรต่างๆเราดูนะ เห็นไหม เดิมหมดเลยซีลมะพร้าว ซีลทางมะพร้าวทุกอย่าง นะครับแต่ตัวรถไม่มีกระทบนะครับการันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะตัวนี้คือรถผมบอกเลยว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะมันจะมีฝุ่นมีอะไรอยู่นะแต่นี่คือรถเดิมเห็นไหม นะคือรถเดิมนะครับ 2.5 ตัว G 2.5 ตัว G ผมบอกเลยว่าสวยแบบปิ๊งๆเนี่ย สวยแบบปิ๊งๆราคาตัวโอ้โหถูกรอบที่แล้วผมขาย 850,000 2.5G สีบอล นะแต่คันนี้ผมขาย 799 799 พี่มาเอาไปเถอะโอ้โห 2.5 ตัว G รถสวยขนาดนี้นะครับอย่าติอย่าต่อกันอีกเลยนะมือเปิดโครเมียมนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ สวยๆภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำนะครับเป็นโทนสีดำหมดเลยนะมีหลังคาสลูปให้ด้วยนะครับมีหลังคาสลูปให้ด้วย กระจกเป็นอัตโนมัติ4บาน นะกระจกเป็นอัตโนมัติ4บานคันนี้เป็นรถประมูลหน่วยงานนะครับซื้อเงินสดจะมีแวตอยู่ที่ 3.5% นะครับผมนะแจ้งก่อนเนาะ นะครับ นะแล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ มีแอร์ด้านหลังให้นะครับแล้วก็มี USB ให้2พอร์ต USB ให้2พอร์ตนะครับที่เท้าแขนมีให้เรียบร้อยนะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะเลขไมล์ 170,000นะครับอันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับก็คือเป็นรถที่ใช้ในตัวบริษัทนั่นเอง นะครับโครงสร้างตัวรถครับเป็นไงครับนะเม็ดอาร์คกลมบล็อกสวยๆปิ๊งๆแบบนี้นะพี่จะหาที่ไหน 2.5 รุ่น G และประเด็นคือคันนี้มันเป็นสีขาวด้วย เป็นสีขาวด้วยต้องบอกว่าหายากจริงนะ หายากจริงๆนะครับกับ 2.5 รุ่น G นะครับที่เป็นสีขาวก่อนหน้านี้มีสีเทา นะครับก่อนหน้านี้มีสีเทาก็ขายไปแล้วอันนั้นลูกค้าซื้อสดอยู่เชียงใหม่ นะครับ สวยมากสวยมากนี่ดูเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะแผ่นเพจนะครับปี 19 นะเดือนเม นะเดือนเมปี 19 นะครับสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะครับเสา B น็อตไม่มีขยับนะครับเสา A ก็เช่นกัน นะครับรถสวยๆแก้มโครงแก้มข้างไม่มีแกะครับเนี่ย ไม่มีแกะครับนะสำหรับท่านใดที่ต้องการนะสำหรับตัวรถ All New Toyota Camry นะครับ 2.5 รุ่น G สุดสปอร์ตคันนี้นะครับติดต่อได้เลยนะครับตามเบอร์นะ 062-640-7776 ผมบอกเลยว่าโคตรสปอร์ต นี่ผมเปิดซันรูฟให้ดูนี่ นะมีซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะครับสปอร์ตสุดๆขับง่ายขับแรงอัตราเร่งดีนะครับ ระบบเกียร์เป็นอัตโนมัติ CVT นะครับเครื่องยนต์ 2,500 นะครับ นะ โหมด Eco Mode นะ Normal Mode โหมด Sport นะเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะครับ Wireless Charge มีให้นะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ นะเป็นตัวระบบนำทาง Navigator นะมีกล้องบันทึกหน้ารถยนต์ให้แล้วก็กระจก มองหลังเนี่ยตัดแสงออโต้นะครับตัวนี้ก็จะได้ตัวพวกระบบควบคุมนะครับที่เป็นล็อกความเร็วอะไรต่างๆนะเดี๋ยวผมพาไปชมฝั่งนู้น นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริง สวยจริง นะครับได้สีขาวด้วย ได้สีขาวด้วย สวยปิ๊งเลย 799 เท่านั้นครับ 799 เลยราคาเดียวราคาเดิมนะ รถสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือสภาพตัวเบาะนะ เบาะนะรถไมล์170,000นะดูเบาะดิ ไม่ยับเลย นะครับ มี cruise control มาให้นะครับนะ push start นะครับ เปิดฝาท้าย เปิดฝาถัง traction control นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือเลขไมล์นะครับ 175102 175102 นะครับ ผมบอกเลยว่ารถโคตรสวย นะ เห็นแล้วอยากได้เลยนะ เพราะว่าโอ้โหทั้งตัวสีรถนะ ถูกใจแล้วก็ตัว body โครงสร้างนะ ความสปอร์ตแคมรี่นะครับ สุดๆ จริงๆนะคันนี้ถ้าใครเคยใช้นะสำหรับรถโฉมนี้ไม่ว่าจะเป็น 2.0 2.5 หรือตัว 2.5 Hybrid นะครับ ผมบอกเลยว่า ขับดีมากๆ ช่วงล่างดีมาก ช่วงล่างดีมาก นะครับ อันเนี้ยรถที่ผมเพิ่งซื้อมาคือสภาพนี้เลยนะ ดูพี่ดูฝากระโปรงห้องเครื่องนี่ผมยังไม่ได้ล้างเลย ผมยังไม่ได้ล้างเลยจริงๆนะยังไม่ได้ใช้น้ำยาลอกคราบพวกนี้ออกเลยนะครับฝากระโปรงนะเดิมหมดสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบแถบสีเขียวตรงนี้อยู่ครบนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์ค สติกเกอร์เหรียญเหรียญบาทเหรียญ5บาทอะไรสักอย่างที่เขาเรียกกันนะหัวน็อต นะครับ ไม่มีขยับครับผม นะ799 พี่ All New Camry 2.5 รุ่น G พี่หาจากไหน 799 ผมบอกเลยว่ามาที่นี่ตอบโจทย์แน่นอน 062-640-7776 นะครับกับผมเนทออโต้นะครับ เนทออโต้เท่านั้นนะครับ 799 รถสวยแบบนี้พี่ รถสวยแบบนี้ นะครับโอ้โหสายพานใหม่กิ๊บเลยเมื่อกี้ สายพานหน้าเครื่อง นะ ทุกอย่างเดิมหมด ผมรับประกันโครงสร้างให้พี่นะครับ ตลอดอายุการใช้งานแล้วก็ประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้พี่ 1 ปี นะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศอีก 1 ปีนะครับวิดูหัวน็อต หัวน็อตฝากระโปรงไม่ขยับแก้มไม่ขยับท้ายไม่ขยับนะพี่จะเอาอะไรอีกแค่นี้ก็เดิมสุดๆแล้ว แค่นี้ก็เดิมสุดๆแล้วนะครับในราคา 799,000 บาทเท่านั้นนะครับกับ All New Toyota Camry คันนี้นะ799 พี่ 062-640-7776 ครับ